มีปลาฟิวกันเลยเดี๋ยว
อุปสรรคทำให้เราเดินช้าลง แต่ไม่ใช่เหตุผลที่ทำให้เราหยุดเดิน ต่อจากนี้ไปพบกับรายการโมข่าวฉาวเทือนครับ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าถ้าว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบ แอท เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลยว่าดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโม้ข่าวฉาวเทือนท้ากันแล้ววันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
ใช่แล้วค่ะ รายการโม้ข่าวฉาวเทือนนะคะนำเรื่องราวในพื้นที่ สิบสี่ จังหวัดภาคใต้มาฝากคุณผู้ชม เป็นประจำทุกวันตีห้าวันเย็นพันนี้นะคะข่าวสารที่น่าสนใจแน่นอนวันนี้มีเยอะแยะมากมายเลย
ครับผม
ติดตามกันได้เหมือนเดิมค่ะ ทางทีวีดิจิตอลกันมาเลยหมายเลขสิบเอ็ด
อ่า
นะคะ แล้วก็ Live สดตอนนี้ Live สดอยู่แล้วด้วยที่เพจ NBT NAKHON SI THAMMARAT วีจุดสองค่ะเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดหัวใจเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้นะคะ
อ่า
แล้วก็
ครับ
มีช่องทางให้ได้ติดตามรับชมช่องทางอื่นๆ เยอะแยะมากมายทุกแพลตฟอร์มเลยช่อง YouTube นะคะ NBT NAKHON SI THAMMARAT ข่าวสารแล้วก็รายการที่น่าสนใจนี่คือมีครบแน่นอน เราไปถึงช่องทาง TikTok NBT นครนะคะ แล้วก็ช่องทาง X NBT NAKHON SI THAMMARAT แล้วก็ ไอ จี ด้วย NBT นครหลากหลายช่องทางฝากไว้ด้วยนะคะ
ครับใครที่ว่าไปเห็นหมู่เราโปรในแพลตฟอร์มไหนก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้หมู่เรากันด้วยนะครับนะ
โผล่แบบไหนอ่ะ
ไม่โปรนี่นะ <laughs> ไม่ใช่
<laughs>
ว่าไปอ่านข่าวอยู่ในแพลตฟอร์มไหนหรือพันปรือเลย
อ๋อ นึกว่าไปแบบโผล่แถวทะเลได้แบบนี้ไม่ใช่
<laughs> เอาใหญ่เดี๋ยวรีตัวเองไหม
<laughs> ข่าวแรกวันนี้คุณผู้ชมค่ะเรื่องเรานี่กันเลยนะคะ
เอาครับ
ทางผู้แทนจากมาดีฟมาเลเซียและก็รัสเซียนะคะ ตอนนี้ก็ทยอยเดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วนะคะ ในการร่วมประชุม เอ ไอ บี ดี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับประเทศไทยจัดกันที่จังหวัดภูเก็ตเราไปแลภาพบรรยากาศกันค่ะอ่านี่เลยบรรยากาศที่ท่าอากาศยานภูเก็ตคึกคักตั้งแต่แรกว่านะคุณผู้ชมคะ
ครับ
ผู้แทนประเทศสมาชิก เอ ไอ บี ดี ก็เดินทางมาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยมีนายเดนิสโบลอสกี้ค่ะตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานผู้แทนรัสเซียประจำอาเซียนค่ะ จากสถานีโทรทัศน์รัสเซียทูเดย์ประเทศรัสเซียก็เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยรัสเซียเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับไทยนะทางในด้านการท่องเที่ยวทางความร่วมมือทางการสื่อสารมวลชนด้วยค่ะ
ครับ นอกจากประเทศรัสเซียแล้วนอกจากนี้ทีนี้ยังมีนายมิเชลดูเพรสเบอราดนะครับแกเป็นตำแหน่งคือประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทกระจายเสียงเซเซลนะครับอยู่ที่ประเทศเซเซลนะชื่อประเทศก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นนะแต่ว่าเขาบอกว่าได้เดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตแล้วด้วยเขาบอกว่าเซเซลนะครับกับประเทศไทยมีความสัมพันธ์ทางการทูตและก็การท่องเที่ยวที่ดีมาอย่างยาวนานโดยถือว่าประเทศไทยเป็นหนึ่งในจุดหมายในปลายทางที่ว่าชาวเซเซลนะครับได้นิยมเดินทางมาพักผ่อนขณะเดียวกันเซเซลเองก็เป็นประเทศหมู่เกาะที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทางชาวไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วยนะครับหลังจากนั้น
อืม
คุณซาฟา ชาฟีกนะครับนะแต่ท่านเป็นประธานของคณะกรรมการวิทยุกระจายเสียงของมาลดีฟนะครับประเทศมาลดีฟก็ได้เดินทางมาถึงจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งเขาบอกความร่วมมือ ด้านสื่อระหว่างมาลดีฟกับไทยก็มีมาอย่างใกล้ชิดและก็ยาวนานอย่างต่อเนื่องไม่เพียงแค่ในมิติของสื่อสารมวลชนนะแต่ว่ายังเป็นการสะท้อนความสัมพันธ์ทางการทูตและก็การท่องเที่ยวที่ว่าเขาบอกว่าเน้นแฟนอย่างมากซึ่งเขาบอกว่าไทยถือว่าเป็นจุดหมายหนึ่งยอดนิยมของชาวมาลดีฟด้วยเหมือนกันแล้วที่สำคัญมาลดีฟก็เป็นจุดหมายที่สำคัญของชาวไทยที่ใคร เขาบอกว่าทะเลต้องไปเที่ยวที่มาลดีฟนะอ่าซึ่งเขาบอกว่าการประชุมครั้งนี้จะเป็นการช่วยยกระดับความร่วมมือด้านสื่อให้มีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นด้วยครับ
มาลดีฟอื ม ใช่ค่ะ แล้วก็ในขณะเดียวกันนะคะคณะผู้แทนจากประเทศมาเลเซียจำนวน หก คนค่ะ ก็เดินทางมาถึงท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ตแล้วนะคะ โดยมาเลเซียถือเป็นหนึ่งในประเทศผู้ก่อตั้งเอ
ครับ
ไอ บี ดี และก็มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนความร่วมมือสื่อในภูมิภาคมาโดยตลอดค่ะ การทยอยเดินทางมาของผู้แทนจากหลายประเทศก็ตอกย้ำว่าการประชุมในครั้งนี้ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ ก็เป็นเวทีสำคัญในการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างประเทศและสื่อมวลชนในระดับภูมิภาค โดยไทยในฐานะเจ้าภาพก็ได้รับการยอมรับถึงศักยภาพ
ครับ
และความพร้อมในการเป็นศูนย์กลาง การประชุมระดับนานาชาติอย่างแท้จริงก็ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ จัดกันที่จังหวัดภูเก็ตค่ะ
ครับ ครับใครที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดภูเก็ตเป็นเจ้าภาพก็รวมให้การต้อนรับกันด้วยนะครับนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชบ้านเราครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีนะครับจัดงานโอเพนเฮาส์ประจำปี สองพันยี่สิบหก นะไม่ใช่ว่า สองพันยี่สิบห้า นะเขาจัดงานเพื่อไปปีหน้าเร็วนะ
อ่า
อ่าเขาเรียกเป็นการเขาเรียกปีการศึกษาอ่าจะเป็นการโอเพนเฮาส์ปี
ปีการศึกษาไหมอืม
สองพันยี่สิบหก นะครับนะสัปดาห์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นนะครับจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับเราไปแลกภาพบรรยากาศกันครับ
ค่ะ
อ่านี่คือว่าบรรยากาศที่เกิดขึ้นนะครับในวันของพิธีเปิดเลยนะ
จ้า
โดยดร.สมปองรักษาธรรมนะครับท่านเป็นรักษาราชการ แทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม ถ้าชื่อเต็มๆคือว่า เอ็น เอ ที อาร์ ยู Open House สองพันยี่สิบหก นะครับสัปดาห์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นโดยมีรองอธิการบดีคณบดีผู้ช่วยอธิการบดีบุคลากรนักศึกษาและก็ผู้ปกครองเข้ารวมในพิธีเปิดครับ
ใช่ค่ะสำหรับกิจกรรม เอ็น เอส ที อาร์ ยู Open House สองพันยี่สิบหก ค่ะ ก็เป็นสัปดาห์เพื่อการพัฒนาท้องถิ่นมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จัดขึ้นระหว่าง สิบแปด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ครับ
ก็จัดกันที่หอประชุมภักดีดำรงฤทธิ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะคะเพื่อแสดงผลงานโดดเด่นก็เป็นการพัฒนาทักษะของคณะและหลักสูตร เป็นการประชาสัมพันธ์หลักสูตร และก็เป็นบริบทภาพรวมของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ
ครับ
เพื่อเปิดรับนักศึกษาเชิงรุก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ แล้วก็สร้างความภาคภูมิใจในเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะโดยกิจกรรมภายในงานนะคะ ก็มีการจัดนิทรรศการแสดงผลงานโดดเด่น ผลงานการพัฒนาท้องถิ่นของคณะค่ะ
ครับ
ก็ยังมีสำนักส่งเสริมวิชาการและงานทะเบียนนะก็มีกิจกรรมเปิดรับสมัคร สมัครนักศึกษาไหมสัมภาษณ์แล้วก็ขึ้นทะเบียนนักศึกษา
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะจองห้องพักนักศึกษาภายในงานในครั้งนี้คือครบจบหนึ่งวันได้รอยก็คือได้เรียบร้อยคือสะดวกมากค่ะอืม
ครับก็คือเมื่อกับว่าใครที่ไปงานก็คือสามารถไปเยี่ยมชมนิทรรศการของวิชาการแล้ว
ใช่ค่ะ
น้องๆที่อยู่ม หกนะก็คือไปถึงคืนทะเบียนนักศึกษาจองหอพักแล้วก็คือว่าได้เรียนภายในหนึ่งวันเลยคือว่าจบสิ้นกระบวนการเลยนะ
อ่า
โดยในเรื่องนี้ครับดรสมปองรักษาธรรมนะครับท่านรักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชแกก็ได้กล่าวว่าปัจจุบันนอกจากนี้การเรียนได้มีการเปลี่ยนรูปแบบไปแล้วนะปัจจุบันการเรียนการสอนระดับอุดมศึกษาในพื้นที่มีความโดดเด่นมากขึ้นความเชี่ยวชาญตามศาสตร์ต่างๆก็มีให้นักศึกษานี้นักเรียนนักศึกษาได้เลือกศึกษามากยิ่งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชก็ได้มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และที่นี้ว่า
ค่ะ
จะทำมันเพื่อให้การเรียนการสอนมีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานอันนี้คือเรื่องสำคัญคือว่าต้องสอดคล้องกับตลาดแรงงานนะแล้วก็ให้บัณฑิตสามารถที่ว่าพัฒนาทักษะพัฒนาความสามารถให้มีรูปแบบที่ทันสมัย
อืม
โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏของนครได้มีการตั้งรูปแบบขึ้นมาใหม่คือว่า Reskill Upskill New Skill นะครับนะเพื่อเป็นการสะสมหน่วยกิตรองรับการเรียนรู้ตลอดชีวิตเลยนะจนกระทั่งได้การรับรองมาตรฐานนะครับเพราะว่ามีการนี้ขึ้นมาถึงว่าได้รับรองมาตรฐานคุณภาพ
อืม
การภายในระดับประเทศและก็มีการรับรองคุณภาพการศึกษาจากภายนอกตามมาตรฐานสากลระดับเอเชียกันด้วยนะครับนี่ห้านี่คือมาตรฐานที่ได้รับขึ้นมานะครับนะ
ใช่ค่ะอ่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจมากๆนะคะ เอ็น เอสที
ครับ
อาร์ ยู Open House สองพันยี่สิบหก ค่ะ สนใจที่ว่าแบบว่าพอถ้าว่าใครที่สนใจนะ อยากจะไปสมัครสมัครเรียนนะ
อ่า ครับ
สมัครสัมภาษณ์ขึ้นทะเบียนนักศึกษาแล้วก็จองห้องพักภายในวันเดียวครบจบได้เลย สิบแปดถึงยี่สิบ นี้นะคะ ใครที่
อ่า
น้องๆที่สนใจเชิญได้เลยนะคะ
ครับ ครับอันนี้ พี อาร์ เข้ามาอะไรมานี่
พี่อา
เอาไปไอ้ยะดีกว่าครับ
ช่วย ไอยะไอยะไปกันที่จังหวัดยะลาวันนี้พาคุณผู้ชมไปกินห้อยแอโตะรู้จักไหม
ไม่รู้จักแต่ห้อยอื่นพอรู้จักมั้ง
อุ้ย ห้อยนี่เขาบอกว่ามีมีมี
อ๋อพี่รู้จักห้อยเก่งห้อย
มีภาษาไทยมากันแล้ว
เอาอะไรวะ
ห้อยสายน้ำจืดเออเป็นเมนูโบราณห้ากินยาคุณผู้ชมคะแต่วันนี้ก็ค่ายเจ้าแรกในพื้นที่ค่ายดิบค่ายดีมากๆลูกค้าเข้าคิวรอกันคือเยอะแยะมากมายค่ายกันไม่ทันจ้าน่าสนใจแค่ไหนติดตามกันได้ในช่วงของไอยะค่ะ
อ๋อครับ ครับ
อายะวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดยะลาค่ะ พาไปรู้จักหอยแอเตาะหรือว่าหอยทรายน้ำจืดค่ะ เมนูโบราณหากินยาก และร้านแอต๊อกสลัดคักนีทาบา ก็ได้มาเปิดขายเป็นเจ้าแรกในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ โดยนำข้าวจากชุมชนเกาะสะท้อนจังหวัดนราธิวาส ซึ่งที่นั่นก็มีการทำกันมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ เมื่อได้มาเปิดขายที่นี่เพียงไม่นาน ก็โด่งดังจนลูกค้าต่างเข้าคิวรอซื้อกันอย่างคึกคัก มีทั้งนักเรียนนักศึกษาและก็ผู้ใหญ่ ใครที่เคยชิมกินแล้วก็จะกลับมาซื้อซ้ำกันใหม่เลยค่ะ เพราะรสชาติความอร่อยแบบโบราณ บางคนจะดูดน้ำซอสก่อนที่จะกินเนื้อหอยที่มีรสหวานธรรมชาติ บอกกันเป็นเสียงเดียวว่าอร่อยสุดฟินเป็นอย่างมากเลยค่ะ ซึ่งทางร้านก็ได้นำหอยแอเตาะมาสร้างสรรค์เมนูห้ารสชาติจัดเต็มค่ะ เสิร์ฟความอร่อยแบบไม่ซ้ำ มีทั้งรสดั้งเดิม รสหวานกลมกล่อม รสต้มยำ เปรี้ยวหวานเค็ม เป็นซิกเนเจอร์ของร้าน และนอกจากนี้ก็ยังมีรสเผ็ด แซ่บพอดี รสบาร์บีคิว เค็มอ่อนๆ และก็รสปาปริก้าหวานเค็มชวนกินค่ะ โดยทุกรสชาติเด็กกินได้แน่นอนค่ะ ในขณะที่รสต้มยำจะเป็นรสที่นิยม จะทำขายมากเป็นพิเศษค่ะ เพื่อให้เพียงพอกับลูกค้า โดยจะขายในราคาห่อละยี่สิบห้าบาท จะนำไปกินเล่นหรือกินคู่กับข้าวยำก็เข้ากันดีเลยค่ะ โดยคุณบูรณีเวนาซาก็ได้บอกว่านะคะ เปิดขายมาเพียงไม่นาน แต่ลูกค้าตอบรับดีเกินคาดเลยค่ะ ใช้หอยวันละเจ็ดสิบกิโลกรัม ขายตั้งแต่บ่ายสามจนกว่าของจะหมด บางวันขายหมดภายในห้าชั่วโมงค่ะ แต่ปัญหาก็คือหอยแอเตาะมีจำนวนจำกัด หากวันไหนไม่มีวัตถุดิบ ร้านก็จะต้องปิดชั่วคราวนั่นเองค่ะ แต่สำหรับหอยแอเตาะนะคะ ก็จะเป็นอาหารพื้นบ้านของคนชุมชนตากใบจังหวัดนราธิวาสค่ะ ที่นั่นก็จะทำกันมานานกว่า สามสิบ ปีแล้วค่ะ โดยเดิมก็ขายตามตลาดนัด ก่อนที่ทางร้านจะนำสูตรนี้มาปรับปรุง และก็เปิดเป็นร้านแรกในจังหวัดยะลา โดยยังคงรักษาวิธีการปรุงแบบดั้งเดิม คือนำหอยมาผัดกับเครื่องปรุง ตามสูตรเฉพาะของทางร้านนั่นเองค่ะ ร้านไอต๊อกสลัดคักนีทาบาก็ตั้งอยู่ที่ตือบอ ตรงข้ามซอยรวมแพทย์ ข้างร้านขายยา ตำบลสะแตงนอก อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลาค่ะ ใครที่สนใจก็สามารถลองมาแวะชิมกันได้นะคะ รับประกันความอร่อย เครื่องแน่นเข้าถึงรสชาติแน่นอนค่ะ และอย่างที่บอกไปนะคะหอยแอต๊อกมีจำนวนจำกัด หากวันไหนไม่มีวัตถุดิบ ร้านก็จะต้องปิดชั่วคราวค่ะ แนะนำให้โทรสอบถามล่วงหน้าก่อนนะคะ ที่เบอร์นี้เลยค่ะ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สอง เจ็ด ห้า หก ศูนย์ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดในช่วงไอยะจ้า
แม่ดูดูซีซั่นน่ากินจังนะ
ค่ะ
ว่าถ้าไปยาลาเดี๋ยวก็พาน้องจินนี่ไปกินแล้ว
โอ้ยอะไรนะ
หอยเอโตะ
อ๋อ
จำได้จำได้
<laughs>
<laughs> เอาพักกันสักครู่ดีกว่าครับเดี๋ยวกลับมาไม่ในช่วงหน้าครับ
ค่ะ
โมข่าวเช้าเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องราวทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข่าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
ภูเก็ต ดินแดนที่ความมุ่งมั่นหลอมรวมกับแรงบันดาลใจ จุดหมายของมืออาชีพและสวรรค์แห่งการพักผ่อนที่ลงตัว ในเดือนสิงหาคมนี้ ประเทศไทยภาคภูมิใจในการเป็นเจ้าภาพการประชุมนานาชาติ ณ จังหวัดภูเก็ต มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเครือข่ายสื่อที่แข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาค ภายใต้หัวข้อ Media for People, Peace and Prosperity สิงหาคมนี้ที่ภูเก็ต ประเทศไทย
เราอาจพูดต่างภาษา มาจากต่างที่ ต่างถิ่น แต่เรามีความฝันอันเดียวกัน เยาวชนของอาเซียนคือเมล็ดพันธุ์ของวันนี้ ที่จะเติบโตเป็นอนาคตของทั้งภูมิภาค เยาวชนอาเซียน พลังแห่งอนาคต
ว้าวไอโฟนสิบห้าแค่สองพันห้าเอง
อืมใช่ใช่เหรอเอ๊ะทำไมถูกจังอะ
ใช่ ไม่รู้ดิลองสั่งมาไหมเฮ้ยสีดำนี่
นี่ระวังนะสั่งของออนไลน์ถูกเวอร์แบบเนี้ยอาจหลอกให้โอนเงินแต่ไม่ได้ของ ตรวจสอบเพจร้านค้าว่ามีตัวตนจริงไหมมีรีวิวหรือเปล่าอย่าโอนก่อนตรวจสอบบัญชีเว็บไซต์จากบัญชีตรวจสอบมิจฉาชีพใช้บริการเก็บเงินปลายทางหรือซื้อจากแหล่งที่เชื่อถือได้เท่านั้นรู้ไหม จำไว้นะคะน้องๆอย่าให้ความโลภพาไปเจ็บของถูกเกินจริงอาจไม่มีอยู่จริง
อืม
อืม
โมข่าวฉาวเรื่องราวบ้านเรา ช่วยคลายเหงากันแน่นอน อัปเดตทุกข่าวทุกเรื่องร วทุกตอนลองมาชมกันแลก่อน โมข้าวให้เช้าเทือน โมกันให้เช้าเทือน โมเป็นเรื่องเป็นราว
ครับกลับมาช่วงที่สองของรายการนะครับนะอ่าทักทายพี่อาร์มทั้งที่หนึ่งเดียวเกหน่อยใจเรียกว่าไม่ได้ทักคนนี้ทักเกตะคิดแล้วนะครับอ่าเกว่าเกยบเลอยู่ไม่รู้ยบเลตรงไหนเนี่ยเรียกว่านะแต่เดี๋ยวทีมงานเราทีมงานอาวุโธเรียกว่าเลือดที่นาทีแล้วเรียกว่า
จ้า <laughs> แคบก็ไอเกไอแคบ
เกว่าแกอยู่คนเดียวอันนี้คุมทุกอย่างนะอ่ะไปดีกับคณะสัตวศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีการจัดแข่งขันนะครับนะสะบัดเซเขาบอกว่ามีการดึงเด็กประถมและก็มัธยมเข้ามารวมอนุรักษ์วิถีของคาวบอยเราไปเลยภาพบรรยากาศที่กับว่าเขาแข่งกันปันปรือครับ
ค่ะ
อ่าในพื้นที่ของจังหวัดยะลาคณะสัตวศาสตร์นะครับและก็ธุรกิจปศุสัตว์มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาได้มีการจัดกิจกรรม
อืม
ชุดสร้างสรรค์ภายในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์โดยการแข่งขันสะบัดเซซึ่งก็บอกว่าได้รับความสนใจจากนักเรียนชั้นประถมมัธยมตอนปลายและก็มัธยมตอนต้นมีการเข้าร่วมอย่างคึกคักเพื่อเขาบอกว่างานครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อเป็นการอนุรักษ์วิถีแบบคาวบอยแล้วก็คนเลี้ยงสัตว์ในอดีตด้วยครับ
ค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะก็จัดขึ้นภายในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ระหว่างวันที่ สิบแปด จนถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ
ครับ
โดยคณะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเกษตรนะคะซึ่งเนี่ยแหละบรรยากาศการแข่งขัน
เนี่ยน้องบ่าวนั้นเอามืออุดไว้เสื้อว่าแม่โดนหูไว้นะ
หรอไม่ได้ได้ยินแต่ว่าการสะบัดแซ่ก็ต้องสะบัดทีละคนนะอย่าไปยืนเคกันอยู่นะตัวเดียวหน้าเฮ้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความสนุกสนานนะทางนักเรียนทางนักเรียนยิ่งชายเลยก็มาแสดงทักษะการสะบัดแซ่เพื่อสร้างเสียงเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมมันจะได้ยินเสียงใช่ไหมพี่ซ้ำ
ครับ ครับ
อ่าการแข่งขันสะบัดแซ่นี้นะคะเป็นกิจกรรมประจำปีที่จัดขึ้นเลยเพื่อเพิ่มทักษะด้านเกษตรแก่นักเรียนนักศึกษาค่ะรวมถึงเป็นการออกกำลังกายนะแล้วก็เป็นการอนุรักษ์อุ้ยเสียง
ครับ นะเสียงวันนี้เสียงเซต้องวันนี้นะมันไม่ใช่เสียงกระดูกที่ว่าไรนะเสียงเซเนี่ย
โอ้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  อ๋อ เดี๋ยวดักดูกมาเกล็กๆเลย <laughs> ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็เป็นการอนุอนุรักษ์นะวิธีแบบดั้งเดิมของคนเลี้ยงสัตว์ในอดีตนะแม้ว่าในพื้นที่จังหวัดยะลาเนี่ยจะเป็นการทำปศุสัตว์ไม่มากนักแต่ว่าการแข่งขันเนี่ยยังคงสืบทอดประเพณีกันเอาไว้ค่ะ
ครับ ครับทีนี้พอเราเลยการแข่งขันเนี่ยเราก็ต้องเลขเรื่องกติกาสักนิดหนึ่งนะเลยน้องจินนี่นะ
อืม จ้า
ถ้ารับกติกาการแข่งขันก็บอกกำหนดให้หนึ่งนาทีสะบัดให้ได้เสียงดังต่อเนื่องคลายประทัดใครทำได้เยอะสุดให้ผู้นั้นเป็นคนชนะอ๋อว่าผู้แต่ละคนรีบบัดกันจังปุ๊บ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 นะเพราะว่าเขากำหนดเวลาไว้ว่าหนึ่งนาทีใครสะบัดได้เยอะสุดก็คือว่าได้ระดับหนึ่ง
มัน อืม
ซึ่งเขาบอกเงินรางวัลนะแม้อาจจะไม่มากไม่ไม่แต่ว่าก็เป็นกำลังใจให้เด็กๆนักเรียนนะวันปือตกใจได้วันปือแล้วเหรอ
อ่ะ ก็สะบัดก็ก็ครับครับอันนั้นนะนั่นนะนั่นนะ
โอ้อันนี้เป็นการแสดงโชว์ของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วแหละอ่า
อ่า
เรื่องก็บอกรางวัลนะที่หนึ่งได้หกร้อยบาทอันดับสองได้สี่ร้อยอันดับสามได้สองร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็นี่เมื่อที่น้องเจนี่เห็นแต่เดียวคือว่าการแสดงโชว์จากคณะรุ่นพี่ที่เคยคว้ารางวัลชนะเลิศระดับมหาวิทยาลัยมาแล้วนะครับนะเป็นการมาแสดงโชว์แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างความสนใจสร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆนะครับนะอ่า
อื ม
น้องบ่าวนั้นน่าว่าหมดเรงเลยเดี๋ยวระบัดระวัดตึเก็ดเกณฑ์
มันเร็วแค่แค้นเสียงดังบีมากเลยแต่ว่าเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะที่เขาอนุรักษ์กันเอาไว้สืบทอดกันมามีการแข่งขันเป็นประจำทุกปีเลยได้ไงแล้วกับพี่ซ้ำว่าปีที่แล้วเราเคยอ่านข่าวนี้แล้วด้วยสบัดเซที่จังหวัดยะลา
อ่าครับ ครับ อ่าใช่ครับ แกปีแล้วนี่ข้องมาเลยปีนี้ก็เป็นข้องน้องๆนะครับมัธยม
ค่ะ
อ่ะ
กลับมาที่จังหวัด NAKHON SI THAMMARAT บ้านเรากันมางานเนี่ยก็คือมีกันอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับผม
ไปเที่ยวงานนี้กันแล้วค่ะงานเทศกาลอาหารทะเลและของดีเมืองนังครั้งที่สี่นะคะจัดระหว่างวันที่สิบแปดจนถึงยี่สิบสี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะเขายกทัพร้านค้ามากว่าหนึ่งร้อยร้านค้ามาเลยนะแล้วก็อาหารทะเลเนี่ยสดๆอาหารทะเลสดสะอาดปลอดภัยพร้อมกับศิลปินมากมายชมฟรีตลอดงานค่ะ
ครับ
นี่เลยคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะนายสมชายลีลาหน่อยค่ะท่านผู้ว่าราชการจังหวัด NAKHON SI THAMMARAT ค่ะเป็นประธานเปิดงานเทศกาลอาหารทะเลและของดีเมืองนังครั้งที่สี่
ครับ
ริมเขื่อนแม่น้ำปากพนังนะคะปากพนังริเวอร์ฟอนต์ถนนชายน้ำเทศบาลเมืองปากพนังอำเภอปากพนังจังหวัด NAKHON SI THAMMARAT นะคะซึ่งจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เลยค่ะงานนี้โดยมีนายกิตติศักดิ์รองเดชได้
กิติพงศ์น้องกิติพงศ์
โอ้ยขออภัยค่ะ
กิติพงศ์
นายกิติพงศ์รองเดชนายอำเภอปากพนังและก็นายขวัญชัยรอดมานี
ครับ ครับ
นายกเทศมนตรีเมืองปากพนังนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานภาคเอกชนและก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่รวมในพิธีเปิดอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ครับ
โดยในปีนี้นะเมื่อเจนบอกปากพนังก็ได้ยกทัพร้านค้ามากว่าหนึ่งร้อยร้าน
ครับ
อาหารทะเลสดสะอาดปลอดภัยแน่นอนและก็ที่สำคัญภาคกลางคืนพลาดไม่ได้พบกับศิลปินมากมายจัดมาให้ชมฟรีตลอดงานและก็ยังมีเหล็กช่วงพิธีเปิดเมื่อวานที่ผ่านมานะมีการจัดแสดงโค้นกว่าหนึ่งร้อยชีวิตจากน้องๆวิทยาลัยนาฏศิลป์
ครับ
NAKHON SI THAMMARAT แล้วก็มีการจุดพลุที่ยิ่งใหญ่ตระการตาเลยค่ะ
เสียดายนะปราบยังไม่ทันมาทีนะระวังจุดผูกับโคนนะเอาเราอ่านอ่านต่อไปโคนนะประเด็นนะ
เดี๋ยวเราก็เล่เรื่องละเออหย่อนลังหย่อนลังอ่านี่เคแล้วเคแล้วเคจุดพลุแล้ว
อ่า อันนี้เคเร็วเคจุดปูแล้วเดี๋ยวเราทักเว็บได้ไหมเราเราจุดปูก่อนปูก่อนปูก่อน
เออเคจุดพลุแล้ว
<laughs> อ้าวเขาบอกว่างานนะฮะทะเลแล้วก็ของดีเมืองนั่งกังซิตี้นะอ่านั่นปูมาเลยร้อยแหละปูเรื่อยๆก่อน
อ่ะ เขาจุดพลุมาจากในแม่น้ำเลยนะคุณผู้ชมค่ะแม่น้ำปากพนัง
ครับก็บอกว่างานครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่สิบแปดจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ไอ้ช่างภาพเราท่ายจังนะครับบอกแม่ขาป่ามึกตึงนะ นี่ช่างภาพไม่น่าจะไม่พ้นหนาตุ้มผมว่านะช่างภาพตุ้มแน่นอนคนนี้นะโดยงานครั้งนี้จัดขึ้นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมแล้วก็
เอาลูก
การประกอบอาชีพของประชาชนแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชนให้มีการพัฒนาท้องถิ่นมากขึ้นครับเป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชนมีความเข้มแข็งพึ่งพาตนเองแล้วก็มีความรักความสามัคคีเกิดขึ้นในหมู่คณะส่งผลให้ว่ามีการเกิดปัญหาเศรษฐกิจในระดับรากหญ้าพอหลายๆคนก็บอกว่าตอนนี้ขายของได้ไม่ค่อยได้นะ
อ่ะ ค่ะ
ก็มีการจัดงานขึ้นเพื่อที่จะให้มีการพื้นที่ของจำหน่ายขายของนะครับนะแล้วก็เป็นการเพิ่มศักยภาพขีดความสามารถด้านอาชีพให้มีประสิทธิภาพนะครับให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสร้างภูมิคุ้มกันการเปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจตลอดจนมีการพัฒนาการท่องเที่ยวของชุมชน เปิดเมืองที่เขาบอกว่าเมืองอารยธรรมแห่งสายน้ำทำให้มีการกระจายรายได้ของธุรกิจทางท่องเที่ยวสู่ชุมชนนะครับส่งเสริมให้ประชาชนได้จำหน่ายอาหารผลิตภัณฑ์ของชุมชนหรือว่าเป็นของดีปากผนังด้วยนะครับมีก็คือว่ามีของสดมีอะไรมากมายแต่ผมเลยเลยช่างพาผมใต้แต่ป่ามึกแต่เดียวนะผมมินนะ แล้วก็โอกาสนี้เขาบอกว่าก็เชิญชวนนะครับนะให้ประชาชนทุกคนที่ว่าจะเข้าไปเที่ยวในเมืองปากพนังก็สามารถไปเที่ยวงานกันได้จนถึงวันที่
<laughs>
ยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ครับ
ใช่ค่ะเรียนเชิญนะคะมาเที่ยว NAKHON SI THAMMARAT ไปเที่ยวปากพนังกินข้องทะเลสดๆกันอืม
ครับ อ่าจ่ายครับมีของเหลือให้กินแน่นอนนะครับนะอ่ะขยี้ประเด็นวันนี้เราไปเกาะติดการประชุมเมื่อที่น้องจินนี่ว่าไปแล้วข้าวแรกแต่ที่เขาเริ่มการประชุมแล้วกับการประชุมใหญ่ เอ ไอ บี ดี นะครับนะที่จัดขึ้นที่จังหวัดภูเก็ตซึ่งมีการเปิดฉากแล้ววันนี้ไม่ใช่มีการตั้งเป้าว่า สร้างคณะทำงานจะมีการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์สื่อแห่งอนาคตที่มีบุคลากรสื่อไทยนะครับได้เข้ารวมด้วยที่ เกิดขึ้นของการประชุมครั้งนี้คือเป็นการประชุมสมัยสามัญประจำปีของสถาบันพัฒนากิจการวิทยุโทรทัศน์แห่งเอเชียแปซิฟิกหรือว่าตัวย่อคือว่า เอ ไอ บี ดี อันนี้ก็เป็นชื่อภาษาสากลนะ
อืม
โดยงานครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยจัดขึ้นครั้งนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบสาม แล้วภายใต้หัวข้อของงานครั้งนี้คือว่าพลังสื่อสร้างคนสร้างสันติสุขสู่สังคมยั่งยืนนะครับได้เปิดฉากขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วในวันนี้ที่จังหวัดภูเก็ตโดยประเทศไทยได้เป็นเจ้าภาพนะครับนะเริ่มต้นที่วงประชุมแรกคือการประชุมคณะทำงานวางแผนเชิงกลยุทธ์เพื่อพิจารณาและผลักดันวาระสำคัญที่จะกำหนดทิศทางอนาคตของอุตสาหกรรมสื่อเอเชียแปซิฟิกในอีก ห้า ปีข้างหน้าคือว่าเร่งกันวันนี้คือว่าเพื่อกำหนดทิศทางในอีก ห้า ปีข้างหน้าด้วยนะครับนะ
ใช่ค่ะโดยวาระสำคัญในวงประชุม เอส พี ที ก็คือการพิจารณาแผนยุทธศาสตร์ เอ ไอ บี ดี ปี สองพันยี่สิบห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ค่ะ และก็ที่น่าจับตาก็คือการหารือเพื่อจัดตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนสร้างคณะ ซึ่งจะทำหน้าที่ในการผลักดันเป้าหมายเชิงรุกขององค์กรก็จะประกอบด้วยหนึ่งก็คือคณะทำงานขับเคลื่อนด้านเทคโนโลยีเกิดใหม่มุ่งเน้นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมเช่น เอ ไอ เนี่ยค่ะมาปรับใช้เพื่อยกระดับการทำงานและประสิทธิภาพของสื่อค่ะสองนะคะก็คือคณะทำงานขับเคลื่อนด้านเนื้อหามุ่งเน้นการสร้างสรรค์เนื้อหาที่มีคุณภาพสร้างรายได้และตอบสนองความต้องการของผู้ชมในยุคดิจิทัลค่ะและก็สามค่ะคณะทำงานขับเคลื่อนด้านความยั่งยืนค่ะมุ่งเน้นการกำหนดแนวทางด้านการเงินและก็สิ่งแวดล้อมเพื่อให้สื่อสามารถดำเนินงานได้อย่างมีความมั่นคงในระยะยาวแล้วก็จะการจัดตั้งคณะทำงานในปีนี้ถือว่าเป็นการสำคัญของ
ครับ ครับ
เอ ไอ บี ดี นะคะและก็คาดว่าจะมีบุคลากรของกรมประชาสัมพันธ์ของประเทศไทยเนี่ยเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในคณะทำงานเหล่านี้ด้วยนะคะ
ครับงานครั้งนี้ก็จัดขึ้นโดยกรมประชาสัมพันธ์เราได้เป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นครับอ่ะวันนี้เวลาหมดหมดเวลาแล้วน้องเจนนี่แล้วก็ซ้ำแล้วก็ทีมงานวันนี้ยัง
ใช่ค่ะ
ผู้ใหญ่ผู้โตอยู่คนเดียวนะ
เออ <chuckles>
<laughs> ก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โมกันให้เช้าเทือนโมเป็นเรื่องเป็นราวมีเรื่องไรเช้าเช้าหยิบมาเล่ากันทันทีลองกันเลยแต่ว่าสว่ามันร้อยดีสารกามากมียับแล้วว่าแค้นได้ เชิญลุงเชิญป้าเชิญคุณตาและคุณยายทั้งเพื่อนหญิงและเพื่อนชายรับชมได้บายใจกดหมายเลขสิบ แอท เอ็น บี ที ปากใต้มีข่าวสารมากมาย บอกได้เลย